สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้นามาชวนพี่ๆเพื่อนๆทำขันหมากเบ่งเด้อจ้า ทำวันพรุ่งนี้วันพระนะคะทำไว้บูชาพระก่อนอื่นนะคะขันหมากเบ่งแบบนี้เด้อค่ะ ขันหมากเบ่งโบราณแบบนี้เด้อค่ะอันนี้นาลองแช่น้ำไว้เด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเฉานะเพราะว่าเราต้องไหว้พระค่ะ เมื่อเตรียมแบบนี้ก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวนาจะทำให้ดู นะคะนาเตรียมไว้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ อันดับแรกเราก็ม้วนกรวยค่ะขนาดของการใบตองทำกรวยก็แล้วแต่ความสูงยาวความที่เราชอบนะคะ เราอยากได้สูงเราก็ใช้ใบยาวเราอยากได้เตี้ยเราก็ใช้ ใบสั้นนะคะใบแค่สั้นแคบนะคะ ขันหมากเบงโบราณเด้อจ้า ขันหมากเบงโบราณ แล้วก็ม้วนกรวยก่อนเด้อจ้า ม้วนเสร็จแล้วก็ วางแม็กเลยจ้ะ เบาๆนะจ๊ะ เจียนขอบก่อนจ้ะ จะได้ประมาณ จะได้เท่ากันนะจ๊ะพี่ๆเพื่อนๆ ไม่ให้เขาสูงหรือเตี้ยเตี้ยต่างกันมากนะจ๊ะให้เขาพอดีกันแบบนี้นะจ๊ะ มองเห็นกันเนอะ ค่ะก็วางวางให้เขาได้ระดับไล่ๆกันแบบนี้นะจ๊ะไม่สูงไม่ต่ำนะ มาเริ่มกันเลยจ้า ม้วนหลอดจ้ะ ใช้ห้าหลอดนะจ๊ะ ห้าหลอดต่อหนึ่งลูกนะจ๊ะ วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ นาใช้นาไม่มีพุดดอกพุดสดนะคะนาใช้ดอกพุดพลาสติก ดอกไม้ของนาไม่ใช่ดอกไม้สดนะจ๊ะ ดอกไม้พลาสติกด้วยค่ะ ว่ามีดอกไม้สด เฮ็ดขันบักเบงแบบง่ายๆเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดยาก แบบผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะ ถ้าอันแกนถ้าแกนของดอกพุดยาวเพิ่นก็สิม้วนง่ายจักหน่อยเนาะค่ะ ตัวนี้ทรงมาสิม้วนยากเนาะค่ะ เพราะว่า แกนเพิ่นสั้นนะคะ ถ้าได้แกนยาวก็คงสิม้วนง่ายค่ะ ตัวนี้หาบ่ได้เนาะค่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ มื้ออื่นวันพระเนาะค่ะ เราก็เลยเย็บ เราเตรียมลูกหลอดครบห้าลูกแล้วเนาะค่ะ เราสิประกอบค่ะ ครบห้ายอดเราก็เอามาวัดนะคะ วัดว่าเพิ่นเท่าเท่ากันบ่นะคะ เท่ากันแล้วเราก็จัดประกอบเลยนะคะ เดี๋ยวน่าจะประกอบนะคะ น่าจะประกอบแบบง่ายๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ก็คือน่าจะวางตัวนี้ลงก่อนนะคะ อ๋อ ลืมไป อ่า เราต้องยัดใส่ข้างในด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ อ่า เพิ่น อ่า บ่ยุบนะคะ เพิ่นอวบอยู่นะคะ ผู้เฒ่าพาเฮ็ดเด้ค่ะ <laughs> เพิ่นก็จะจับยัดเข้าไปเนาะค่ะ บ่ให้ อ่า บ่ให้กรวยเรายุบเข้านะคะ เวลาเรา อ่า เวลาเราวางน่ะค่ะ เพิ่นสิบ่ เวลาเราวางลูกเพิ่นสิบ่ยุบโตเข้านะคะ เพิ่นสิบ่อ่อน ให้เพิ่นยังอวบอ้วนอยู่คือเก่านะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็วางตรงกลางค่ะ ตัวขอบของเราถ้าอ้วนเกินไปเราสิปรับเข้าเด้อค่ะ ถ้าพอดีก็ ถ้าพอดีเป๊กอะค่ะ บ่ได้ขยับเนาะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เด้อค่ะ ได้ประมาณนี้เด้อค่ะ ถือเป็นการเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ คู่หนึ่งเนาะค่ะ เตรียมไว้ไหว้พระเนาะค่ะ อ่า จะเอาไป น่าจะนำไป เอ่อ พรมน้ำนะคะ บ่ให้เพิ่นเหี่ยว บ่ให้เพิ่นเฉาเนาะค่ะ เพราะเราต้องขึ้นหิ้งพระเนาะค่ะ วันนี้นาขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ อ่า ชอบกดไลค์ก็กดไลค์กดติดตามให้นาด้วยเด้อจ้า วันนี้นาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า